สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ 17 มีนาคม 2566 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,563.67 จุด บวกเพิ่มขึ้นมา 9.02 จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น 0.58% มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 74,000 ล้านบาทโดยประมาณ โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน ธนาคาร ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ อสังหาริมทรัพย์ อาหาร การเงิน แล้วก็กลุ่ม ICT ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มขนส่ง และก็กลุ่มค้าปลีก โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ BBL ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.68% ก็คาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในปีนี้กำไรจะเติบโตได้แรงสุดในกลุ่ม ก็คือโตกว่า 50% อีกทั้งฐานะทางการเงินก็ยังอยู่ในสภาวะที่แข็งแกร่ง ทางด้านของ KTB ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.44% ก็คาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในปีนี้จะเติบโตได้ แล้วก็ Dividend Yield ก็ยังถือว่าสูงและก็น่าสนใจอีกด้วย ทางด้านของ JMT ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 6.29% ก็ได้ประโยชน์จากการที่บอนด์ยิลด์นั้นมีการปรับตัวลดลงมานอกจากนี้ก็ยังร่วมมือกับ BAANIA ในการยกระดับการประเมินมูลค่าสินทรัพย์ให้เป็น Digital Appraisal แห่งแรกของไทยอีกด้วย ทางด้านของ Major ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้แรง 8.55% ก็เป็นการ rebound ขึ้นมาหลังจากช่วงก่อนหน้านั้นปรับลงมาค่อนข้างจะแรง โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดในส่วนของผลประกอบการในปีนี้ว่ามีแนวโน้มที่จะเติบโตได้อย่างโดดเด่น โดยทางด้านของธุรกิจอาหาร และก็ธุรกิจเครื่องดื่มนั้นฟื้นตัวกันขึ้นมาได้ ทางด้านของ BEC ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.13% ก็เป็นการ rebound กันขึ้นมาหลังจากลงแรงในช่วงก่อนหน้าเช่นกัน โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลประกอบการในปีนี้จะฟื้นตัวกันขึ้นมาได้ โดยได้แรงหนุนมาจากรายได้โฆษณา แล้วก็รายได้ลิขสิทธิ์ในต่างประเทศ ทางด้านของ SVT ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 7.47% ก็ได้รับแรงหนุนจากการที่สบายเทคโนโลยีนั้นมีการเข้าซื้อหุ้นเพิ่มเติมกันขึ้นมา แล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมในการร่วมมือกันทางธุรกิจ ทางด้านของ PTG ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.88% ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลประกอบการในปีนี้จะเติบโตได้อย่างโดดเด่น โดยทางด้านของค่าการตลาดนั้นก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติ แล้วก็ยอดขายก็มีการฟื้นตัวกันขึ้นมา ส่วนทางด้านของ ILM ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 6.35% โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในปีนี้จะสามารถเติบโตได้เป็นเลข 2 หลัก ซึ่งก็ได้อานิสงส์มาจากตลาดเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ของตกแต่งบ้านที่ฟื้นตัวกันขึ้นมา ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ KCE ราคาหุ้นติดลบไป 4.42% แล้วก็ HANA ติดลบไป 4.48% ซึ่งส่วนหนึ่งนั้นก็คาดว่าเป็นแรงกดดันที่ได้มาจากการที่เงินบาทนั้นมีการแข็งค่ากันขึ้นมาค่อนข้างจะเร็ว ทางด้านของ SCGP ราคาหุ้นติดลบไป 3.66% โดยราคาหุ้นนั้นก็มีการปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็สวนทางกับทางด้านของแนวโน้มผลการดำเนินงานในปีนี้ที่คาดว่ากำไรนั้นจะมีการทยอยฟื้นตัวกันขึ้นมาตั้งแต่ไตรมาส 1ของปีนี้เป็นต้นไป ทางด้านของ BEM ราคาหุ้นวันนี้ลดลงมา 5.06% ก็คาดว่ายังได้รับแรงกดดันมาจากประเด็นการพิจารณาโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มที่ไม่น่าจะทันในรัฐบาลชุดนี้ทางด้านของ SISB ราคาหุ้นติดลบไป 3.77% ก็คาดว่าเป็นเรื่องของการถูกขายทำกำไรกันออกมาหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ก็ปรับตัวกันขึ้นมาค่อนข้างจะมาก ทางด้านของ Unique ราคาหุ้นติดลบไป 4.52% ก็คาดว่าได้รับแรงกดดันจากประเด็นที่มีการหลุดจากการคำนวณดัชนี FTSE Small Cap ในรอบใหม่ ส่วนทางด้านของ Pylon วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 2.23% เพราะว่ามีการขึ้นเครื่องหมาย XD ที่หุ้นละ 15 สตางค์ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ